พลิกโฉมชินจัง ภาคนี้เขาลุยอินเดียและเต้นรำบอลลีวูดอย่างไร หนังเครยอนชินจัง เดอะมูฟวี่ภาคที่ 33 ร้อนแรงแซบเวอร์ แดนเซอร์แห่งคาซึคาเบะมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น ครั้งนี้ชินจังและเพื่อนๆลุยไปอินเดียพร้อมกับเพลงและการเต้นรำแบบบอลลีวูดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับสื่อญี่ปุ่น และนักวิจารณ์อย่างมากแต่ที่น่าสงสัยคือการผสมผสานที่ดูเหมือนไม่เข้ากันนี้จริงๆแล้วจะสร้างเสน่ห์อย่างไร จุดเด่นที่น่าสนใจ การเลือกอินเดียเป็นฉากหลัง ความคิดที่ชาญฉลาดนี้ไม่เพียงแค่เพิ่มสีสัน แต่ยังนำเสนอวัฒนธรรมอินเดียอย่างสนุกสนาน ตั้งแต่การดื่มชาคูเลชัยจนถึงการกินนานจาปาตีทำให้ภาพลักษณ์ของแฟรนไชส์นี้มีความหลากหลายมากขึ้น การผสมผสานบอลลีวูดกับชินจัง การนำเสนอเรื่องราวผ่านการเต้นรำและบทเพลงแบบบอลลีวูดที่ไม่มีจำกัดทำให้ภาพยนตร์นี้มีความแปลกใหม่ และน่าติดตามอย่างไรก็ตามบางคนอาจจะรู้สึกว่าเพลงมีมากเกินไปแต่การผสมผสานนี้ก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากส่วนใหญ่ การสำรวจตัวละครโบจัง ภาคนี้เน้นไปที่ตัวละครโบจังมากขึ้น ซึ่งเป็นการเปิดเผยแง่มุมใหม่ๆของเขาทั้งความเงียบสงบ และความบ้าคลั่ง ซึ่งเป็นการท้าทายสำหรับผู้พากย์เสียงโบจังแต่ก็สอบผ่านด้วยความสำเร็จ ฉากแอคชั่นที่น่าประทับใจ ฉากที่ชินจังร้องเพลงประกอบอนิเมะของตัวเองผสมกับการเต้นรำแบบภาพยนตร์อินเดียสร้างความฟินและความประทับใจให้กับแฟนๆอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีฉากตลกๆที่ไม่คาดคิดเช่นสองนักสืบนักเต้น หรือคุณไกด์มิสเตอร์ HM ที่ทำให้ภาพยนตร์นี้เต็มไปด้วยความบันเทิง ข้อด้อยที่ต้องพิจารณา แม้จะมีความสนุกสนานแต่พล็อตเรื่องบางส่วน อาจจะดูเบาและไม่หนักแน่นเท่ากับภาคคลาสสิกในอดีตเช่น Great Adventure in Hindiland หรือ Super Dimension นอกจากนี้การแสดงภาพวัฒนธรรมอินเดียบางส่วน อาจจะดูเหมือนการเหมารวม ที่โจ่งแจ้งแม้ว่าจะเป็นเพียงการล้อเลียนอย่างสนุกสนานแต่ก็อาจจะทำให้บางคนรู้สึกไม่สบาย คะแนนรวม 4 เศษ5ส่วน5ภาพยนตร์นี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัย และเป็นภาคที่แฟนคลับชินจังห้ามพลาด แต่คุณคิดว่าการผสมผสานบอลลีวูดกับชินจังนี้สำเร็จหรือไม่ มาแชร์ความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ